วัยรุ่นกินติม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเดอะแก๊งมาเที่ยวฮิมน่านด่านน้ำนะคะ ตลาดแถวเขื่อนผาจุกนะคะเนี่ยเขาจัดไว้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีที่นั่งด้วยนะ ให้เรานั่งชิลๆจิบน้ำลำไยเก๊กฮวยไปอะไรเงี้ยค่ะ บิวอารมณ์ไปเนี่ยค่ะ ของก็เยอะอยู่นะ เขามีทุกๆวันศุกร์นะคะ รู้สึกจะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าทุกเย็นวันศุกร์นะคะ เนี่ยค่ะ วัยรุ่นเขาก็มาเที่ยวกันนะ แล้วก็มาช้อปปิ้งหาของกินกันอะไรเงี้ยค่ะ ของกินชิคๆอะไรก็แนวๆก็เยอะเลยนะ นี่ร้านที่เขาให้นั่งนะคะ ก็จะมีร้านเบียร์ สารพัดเครื่องดื่มมีกับแก้ม อุ้ยเยอะแยะอ่ะ ไว้มาเที่ยวกันนะคะ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศกันได้เลยจ้า ฮะแน่มาเจอน้อง วาย เอส เอฟ ด้วยนะคะ อ้าว มาขายเล้งนะคะ โอ้โห จะซื้ออุดหนุนซะหน่อย หมดซะและ แหม ก็เลยซื้ออย่างอื่นไปนะคะ แหม ของราคาไม่แพง นี่มีแคลด้วยนะคะ นี่ก็น้อง วาย เอส เอฟ ค่ะ ผักน้องงามมาก นี่ วัยรุ่นกินเต็ม เป็นไงล่ะ กินติมอิ่มแล้ว พาวัยรุ่นกลับบ้านค่ะ คลิปนี้ก็จบได้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ